สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง กินข้าวกับ นี่ แกงปลาพี่น้อง แกงปลาใส่บักบวบ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย มาพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันนะพี่น้อง อากาศเย็นๆพี่น้อง มาบัดนี้หิวข้าวกินข้าวเช้าพี่น้อง แกงใส่ ใส่ปลานิลเนาะปลานิลตัวน้อยๆ <laughs> ใส่ คลุมไว้หัวไว้นะมันหนาวพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวบ่ทางทางบ้านพี่ทางพี่บ้านน้องเนาะ มากินข้าวนำกันพี่น้องมา อืม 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 สุดยอด อืม หอมพี่น้องหอมบักบวบ อืม อืม สุดยอดอุ้ย โอ้ยเนาะ <laughs> จะกินมัน ปลาตัวน้อยๆพี่น้อง อืม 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 ก้างมากพี่น้อง <laughs> บวบ อืม สำหรับ เอฟ ซี ใดที่ เพิ่นขอมาอยู่เด้พี่น้องเพิ่นขอมา กินอันซอยจุให้เบิ่งแหน่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นว่า <laughs> ถ้าได้มีโอกาสได้ไปหาซอยจุมากินให้เพิ่นเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> อืม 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 <laughs> หนาวครับพี่น้องเอ้ย หนาวเลย สองมื้อสามมื้อนี้เดี๋ยวพี่น้อง หนาวแรกของปี <laughs> ปีนี้มาช้าหนาวช้าพี่น้อง อาจสิหนาวสูงฮอดปีใหม่พุ่นล่ะ ดูแลสุขภาพนำเด้อพี่น้องเด้อทุกคนโอ้ยจังลมแม่ นั่งกินในบ้านมันหนาว อืม ปลาตัวน้อย กลางสิหลายเล็กน้อยพี่น้อง อือๆ บักบวบหอมคัก อืม อืม แซ่บ อืม โอ้แซ่บ <laughs> กินยากนิดหน่อยพี่น้อง ปลามันตัวน้อยวันนี้ก้างมันหลาย กินปลาตัวใหญ่ก็บ่แซ่บบ่ได้ดูด <laughs> บ่ได้เล็มก้างพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อ บางคนเพิ่นบ่กิน เพิ่นบ่มักกินปลาใหญ่เด้พี่น้อง เพิ่นมักกินปลาตัวน้อยๆ มันจั่งได้เล็มได้แทะ <coughs> จวดคักพี่น้อง อืมค่ะ <laughs> เอาเอาล่ะไปพี่น้องเอ้ยกินบ่เบิดแกงหลายซ้ำเหมือนแง่นึง <laughs> เอามื้อนี้ก็มีเท่านี้นะพี่น้องเนาะ <coughs> โอ้ยก็มีเท่านี้เนาะพี่น้องถ้าอยากให้กินหยังให้เบิ่งก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาเดี๋ยวสิเอามากินให้พี่น้องได้รับชมเนาะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้อามารีนำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้พี่น้องได้รับชมหรือว่าอาจจะกินบ่แซ่บกินบ่เป็นตาแซ่บที่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แล้วกินก็สิกินแบบบ้านๆแบบนี้ล่ะพี่น้องกินแบบบ้านๆน่ากินบ้านๆเฮานี่ล่ะมันแซ่บล่ะเนาะพี่น้องเนาะสุดสุดเท่านั้นแล้วกับข้าวบ้านเฮากินแบบง่ายๆกับข้าวบ่ต้องเลิศหรูอิหยังหลายแต่ว่าแฝงด้วยความอร่อยสุดๆไปเลยพี่น้องเอ้าคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะถ้ามักก็ฝากกดแชร์กดไลค์นำเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะพี่น้องสวัสดีจ้า